ว้าว ตอนนั้นมันเป็นช่วงมันเนาะมันจะใหญ่แบบนี้เลยเนาะเนาะ ว้า อู้ ใหญ่ มัน น้อย นี่ เป็นแบบนี้เลย ก็สบายแบบนี้เลย เอาดวงนี้เนาะ สบายดีหมดทุกคนมาพบกับนุ่นคือเก่าเนาะมื้อนี้นุ่นก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะทุกคนมื้อนี้นุ่นได้มานาเนาะตั้งแต่อ่านุ่นย่างตั้งแต่เฮือนมานาก็คืออ่ามื้อนี้ฝนตกเนาะทุกคน แม่นแต่บวกเนาะมาตามทางคือมีบวกแล้วก็ได้ข้ามน้ำมาอีกเนาะตอนนี้ก็มาฮอดนาแล้วแล้วก็ มาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งอยู่นานุ่นเนาะว่าเออบรรยากาศมันเป็นจั่งใดเนาะ แล้วก็สิพาทุกคนไปหาหน่ออีกเนาะหน่อที่อั่นอีแม่เพิ่นปลูกเนาะเอาอ่าเสื้ออยู่ทางเมืองขวาพู้นเนาะเอามาปลูกเป็นหน่อทางเมืองขวากับอ่าหน่อหวานเนาะเฮาสิลองไปเบิ่งบรรยากาศว่า มันสิดีสิคักส่ำใดเนาะแล้วก็สิไปเบิ่งหน่อว่าหน่อก็ออกอยู่บ่เพราะว่ามันก็อยากไกลๆยามหน่อยหนึ่งแล้วเนาะทุกคนไปกันเลย นี่บรรยากาศเนาะอ้อมแอ้มก็คือ งามหลายเด้อทุกคน เอ่อทางฝั่งพุ่นก็จะเป็นสวนมักแหนงเนาะทุกคนแล้วก็ อยู่แคมป์นานู่นก็จะเป็นห้วยน้ำเนาะ นี่ทุกคน ปีนี้เนาะก็นุ่นก็มานาครั้งแรกเนาะทุกคนก็คือนี่มากับฝนตกฟ้าฮ้องเนาะ <laughs> มาฮอดนาคือก็ต้องได้อ่าถ่ายคลิปเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกับนุ่นเนาะ เฮามาเขาเจ้าคิดว่าอั่นเฮาจะเอาเกลือมาให้เขาเจ้ากินเนาะนี่เอามาหาเลย บ่มีหยังเอามาให้เด้อมาหาหน่อได้ ฝนตก เฮาไปหาหน่อกันเลยทุกคน <laughs> ทุกคนตอนนี้ก็ โอ้ <laughs> มาฮอดป่าหน่อแล้วเนาะนี่ฝนก็ตกเนาะทุกคนอ่าเมื่อกี้ฝนบ่ตกตอนนี้ฝนตกเนาะนี่เฮาจะย่างขึ้นเมือเลย มาหาหน่ออยู่เทิงเนาะมันจะมีบ่โอ้ย แถวนี้เขาเจ้าอั่นอีแม่เขาเจ้าปล่อยควายเนาะปล่อยควายเข้ามาสวนเลย ว้าย มันสิมาหอดเนาะ ดู สู้ชีวิตชีวิตสู้กลับแท้ๆแบบนี้นะ ที่สุดก็มาเจอหน่อไม้เนาะเห็นน้อยๆแบบนี้ราคาแพงเด้อทุกคน นี่มันบ่แม่นยามแล้วเนาะยามนี้มันอยากกายหน่อยนึงแล้วเนาะเพราะว่า อันหน่อไม้อันนี้เป็นหน่อไม้อะสายพันธุ์จากเมืองขวาพงสาลีพุ่นเนาะทางเหนือสุดของลาวเลย ทางพันธุ์หน่อไม้ที่เพิ่นนะ เอามาปลูกอยู่พี่เนาะ มาหา บ่แน่ใจว่ามันยังสิมีอยู่บ่มันสิมีหลายอยู่บ่เพราะว่ามันกายยามแล้วเนาะทุกคน นี่ เราก็จะซอกไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันนั่นกายยามแล้วแต่ว่าหน่อนี่แซ่บทุกคนนกกูดเนาะ ทางเปียก เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว เนาะอยากแก่ๆมาแล้วเนาะทุกคนเพราะว่ามันสายยามแล้วเนาะกูดเนาะ แต่คันเอาเฮาเอากระแบกมานี่ ขุดง่ายอยู่แต่ว่านี่ <laughs> คิดว่าเออน่าจะมันน่าจะสูงหมดแล้วสินะแล้วนุ่นก็เลย เอามีดน้อยๆนี่มา คิดว่าจะมาหักเอาหักเอาสุดท้ายบ่มี มันเป็นกกมาแล้ว ว้าว ตอนนั้นมันเป็นช่วงมันเนาะมันจะใหญ่แบบนี้เลยเนาะเนาะแต่ละดวงมันจะใหญ่เป็นแบบนี้เลย แต่ว่าช่วงนี้มันหมดก็เลยน้อยนักน้อยหนาสิจวบดวงใหญ่นี่เนาะ ก็จะสอกไปเรื่อยๆเนาะ หน่อมันใหญ่ หน่ออันนี้บุขมเด้อทุกคน มันเป็นยามมาใหญ่แบบนี้แหละ แต่ช่วงนี้มันหมดเนาะ ว่าดวงนี้ใหญ่เด้อ เดี๋ยวมันได้อยู่บ่นี่ ว้า อู้ ใหญ่ โดยทุกคนหลังจากที่นุ่นหาหนอเนาะในมือมือความเปื้อนเนาะหาหนอออกมาแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้หลายแล้วเนาะ เพื่อว่าสิเต็มถุงน้อยแล้วเนาะแล้วตอนนี้นุ่นจะพาทุกคนไปหักหนอหวานหนอใหญ่ๆเนาะ อยู่ทางหลังพุ่นแหละ เดี๋ยวนี้นุ่นจะพาทุกคนย่างไป หักหนอเพราะว่าอันหนอหวานหั่นมันมีหลายอยู่แล้วแต่ว่าหนอหนอกูดนี่มันจะหมดยามแล้วเนาะแล้วก็น้อยนักน้อยหนาสิได้กินเนาะยามนี้ แต่เดี๋ยวนี้หั่นหน่อหวานกำลังเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้นุ่นจะพาทุกคนไปเบิ่งซุ้มหน่อหวานเนาะว่าใหญ่ส่ำใดแล้วก็มีหน่อหลายส่ำใดเนาะเฮาไปเบิ่งกันเลย นี่ทุกคนมาเบิ่งเด้อซุ้มหน่อหวานนะเป็นแบบนี้เลย เมื่อกี้นุ่นจึงอันมั่นใจแล้วก็เอามีดน้อยมาย้อนหยังย้อนมันหน่อมันเป็นแบบนี้เลยมันบ่ได้อัน มันบ่ได้คือหน่อที่เราไปหาเมื่อกี้มัน น้อย เป็นแบบนี้เลย ก็สบายแบบนี้เลย แต่นี่เขาจะเอามาปอกอยู่ห้วยเนาะ นั่นนั่นนั่น เอาดวงนี้เนาะ อืมเอาสองดวงนี่น่าจะพอกินแล้วทุกคน มีหลายอยู่ มีหลายซุ้มแต่ว่านุ่นว่ามา เลือกเอาแต่ซุ้มเดียวนี่มาเอาสองเล่มเพราะว่าสิไป แกงอยู่เฮือนเนาะทุกคน นุ่นจะย่างกลับนี่เกือบกับสู้ชีวิตขนาดเลย ว้าฝนตกแห้งขนาดเลย ฝนตกเนาะ มาฮอดเที่ยงแล้ว โดยทุกคนตอนนี้ก็คือฝนก็อยากเอื้อนหน่อยนึงแล้วเนาะนุ่นสิพาทุกคนไปเก็บผักอ่าที่เขาจะไปใส่แกงนอเนาะแกงนอแบบไทยเหนือเขาเจ้าแกงแนวใดเนาะ โดยที่อ่ะ นุ่นจะแกงโดยที่บ่ใส่ยานางเลยเพราะว่ามันเป็นนอหวานกับนออ่า กูดเนาะเฮาบ่จำเป็นใส่ยานางก็ได้เนาะทุกคนเฮาจะแกงแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยทุกคน ทุกคนคือผักหอมป้อมไทยเนาะนุ่นก็จะมาเก็บอยู่อันคันนาแบบนี้เลย เขาเจ้าบ่ได้ฉีดยาหยังเลยเนาะอันนี้แบบ เฮาปลูกแบบ บ่แม่นเฮาปลูกแล้วมันออกตามคันนาเนาะมันจะมีอ่ะมันจะมี ผักหอมป้อมไทยแล้วก็ ผักนอกเนาะแล้วก็บางเทื่อนี่ก็ เฮามักอ่ามานาแล้วก็มักเฮ็ดอัน มักมาแปลงคันนาหั้นนะ เฮาจะจวบอันเป็นเห็ดปวกเห็ดหยังหั้นนะมักออกอยู่ตามคันนาได้ยามนี้นะทุกคน จะได้แล้วเนาะ หลายอยู่ น่าจะได้แล้วเนาะสองอันนี้ก็พอละ ไป กับเพื่อนกันเลยพักกับพร้อมแล้วเนาะทุกคน โดยทุกคนตอนนี้นุ่นนั่นจะพาทุกคนไปปอกนอไปล้างนออยู่อันห้วยเนาะอยู่น้ำอยู่ลุ่มนี้เนาะ เฮาไปเบิ่งกันเลยไป เฮาสิมา ปอกนออยู่นี่เนาะทุกคน นี่ ว่าน้ำอย่างใหญ่นิดนึง นี่จะเป็นน้ำห้วยอยู่แคมนาเลยเด้อทุกคนเป็นแบบนี้เลยห้วยบ่ใหญ่หลายปานใด คิดว่าน้ำสิใหญ่ฮูสิลงมาก็ขี้ย้านอยู่ ว่าบ่ได้มาโดน อ๋อ อ่าหน่อตัวนี้เนาะทุกคนนั่น นุ่นสิเอาไปต้มกับแจ่วเนาะก็เลยบ่ได้ปอกเนาะ มีแต่ล้างขี้ดินมันออกเนาะเพราะว่ามันเปื้อนแฮง ล้างขี้ดินออกแล้วก็ ใส่ถุงเนาะ อุ๊ย โดยทุกคนตอนนี้นุ่นก็ใกล้ๆสิฮอดเฮือนแล้วเนาะ สำหรับผู้ใดที่มาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของนุ่นเด้อ ว่า อี พี หน้านุ่นจะพาทุกคนไปเที่ยวหรือว่าไปเล่นอยู่ไสเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเห็นนุ่นแกงนอเนาะแบบสาวเหนือเนาะคอมเมนต์มานุ่นจะเฮ็ดคลิปแกงนอให้ทุกคนเบิ่งเด้อสำหรับมื้อนี้สบายดีไปกันเด้อทุกคนไปเฮือนก่อน